ปลื้มปิติทายาทนักการเมืองดังเตรียมจัดงานสมรสพระราชทาน อีกหนึ่งเรื่องราวดีๆ เมื่อล่าสุดหลวงพสุลิปตพัลลภและฝ้ายปัทมรัตน์พหิทธานุกร ได้ออกมาโพสต์ภาพสุดปลื้มปิติ โดยโพสต์นี้เผยว่า On the auspicious occasion that His Majesty the King and Her Majesty the Queen have graciously presided over the royal-sponsored wedding ceremony upon us, my family and I humbly acknowledge this boundless royal grace with the deepest gratitude. May their Majesties live long and prosper. เนื่องในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าประกอบพิธีสมรสพระราชทานให้แก่ข้าพระพุทธเจ้า นายพสุลิปตพัลลภและนางสาวปัทมรัตน์พหิทธานุกรข้าพระพุทธเจ้า และครอบครัวขอน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ขอพระองค์ทรงพระเจริญด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ 26.06 24